สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Grand Opening ของ k b t g เวียดนามวันนี้เราอยู่ที่เมืองโฮจิมินซิตี้วันนี้เป็นงานอีเวนท์ที่สำคัญของทาง k b t g นะครับที่จะเปิดตัวบริษัท k b t g เวียดนามซึ่งเป็นหนึ่งใน IT หับของธนาคารนะครับในการที่จะสร้าง Impact สร้าง Value สร้าง Product ใหม่ๆให้กับธนาคารกสิกรไทยเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ t ท c h Ecosystem ในประเทศเวียดนาม ผลักดันไปด้วยกันนะครับสร้างคนไปด้วยกันใช้ Knowledge ใช้ knowhow ที่แลกเปลี่ยนกันระหว่างประเทศไทยและประเทศเวียดนามหวังไว้อย่างยิ่งครับว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถสร้างแลงผลักดันนะครับให้กับธนาคารกติกรไทยให้เกิด Impact ในระดับภูมิภาคได้ครับ Good afternoon ladies gentlemens i n Chau and Siripat I am confident that K Bank and k b t g will be part of the driving force promoting the economic expansions of vietnam as well as facilitating cross-border financial activities in the region through kbtg vietnam we aim to create an array of innovative digital products ranging from internet banking to mobile banking and digital lending. As Vietnam is home of an impressive and aspiring workforce, KBTG Vietnam will create opportunities for them to work hand in hand with KBTG Thailand and KTEC in China, developing digital products that serve both local and international markets within the, our region. ถ้าบอกประเทศเวียดนามก็เป็นประเทศที่ตอนนี้โดดเด่นทั้งในแง่ของเศรษฐกิจที่เติบโตโดยเฉพาะวัยหนุ่มสาวนะวัยทำงานเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นพวกเทคท a l เลนเก่งๆเยอะด้วยตัวนี้ก็เลยเป็นออป portunity แหละเป็นโอกาสของเราที่เราจะสามารถหาคนเก่งๆเข้ามาช่วยงานกับเราได้ที่เวียดนามเองเนื่องจากพอมีคนเยอะนะครับก็จะมีเรื่องของพวกสตาร์ทอัพดีๆฟินเทคเก่งๆซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกออป portunity หนึ่ง k b t g เวียดนามคือเราเป็น Regional Tech Company นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสมากในการที่จะมาขยายตลาดหรือว่ามาหาพาร์ทเนอร์เก่งๆที่ประเทศเวียดนามวิชั่นของเรานะครับเราต้องการที่จะเป็น one of the top tech company ในประเทศเวียดนามในปี2025สีเราต้องทำคือเราต้องทำให้ k b d g เวียดนามเนี่ยเป็นที่รู้จักในประเทศเวียดนามแสตชิกของเราก็คือเราต้องพยายามคอมมิเ c a ตนะครับแบรนดิ้งของเราความเป็น tech company k b d g ที่ประเทศไทยส่วนหนึ่งใช้ Soft Power ของคนไทยส่วนหนึ่ง แล้วก็การที่เราไปทำความรู้จักมาหาวิทยาลัยที่เป็นท็อปยูนิเวอร์ซิตี้ที่ประเทศเวียดนามนะครับจริงๆต้องบอกว่า k b d g เวียดนามก็ยังใหม่สิ่งแวดล้อมเพื่อนร่วมงานทุกคนใหม่หมดแล้วก็เป็น regional tech company จริงๆที่เป็นของคนไทยเราอยากเชิญชวนทุกคนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเวียดนามหรือคนไทยถ้าสนใจเรามาจอยกันได้มีอะไร Challenge ให้เราได้ค้นหาได้ฝ่าฟันไปด้วยกันอีกเยอะมากครับ KPTG Vietnam, you see about like only 12 months, right? In K Bang, Vietnam, November 2021. As of now, we can have a K Plus user up to 600,000, and we expect to be like 1.3 million by end of this year. It's really like a very good, one good progress, and it doesn't mean about this is all just only effort for only one single person. KBTG Vietnam is really the key of the help to implement and support locally. innovation distinguishes between a leader and a follower. and i know for sure like, uh, which one we're going to choose it. and i have fully believed, as a chairman of the KPTG vietnam, also the cooperation well among the country, among the bank, the k-bank itself, i fully believe the future success we're going to make together. We like to be one of the best technology companies in Vietnam by 2025. We like to be the IT hub to serve the k bank in the regional and like to find the other opportunity for the S-curve innovation products in Vietnam.